สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเจ้หลวยพารวยนะคะ วันนี้เจ้หลวยพารวยจะพามาเล่นเกมวัวนะคะ เขาว่าช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาดึกๆแบบนี้นะจ๊ะ เขาว่าเกมวัวกำลังแตกกำลังแจกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะคะ ว่าเกมวัวจะแตกจริงอย่างที่เขาว่าไหม วันนี้นะคะ เจ้หลวยมาที่งบ สี่ร้อย บาทนะคะ ขอไปที่เบ็ดสามบาทแล้วกันนะคะ สโลแกนของเจ้หลวยนะคะ วัวไม่โดดเราโดดเองนะคะ วัวไม่โดดเราโดดเองนะคะ พูดเล่นเดี๋ยวเหนื่อย ให้วัวโดดก็พอ แต่เราจะมาดูกันนะคะ ว่าวัวจะโดดหรือเปล่า ขอสามเอ้ยขอเป็นแปดสิบหมุนแล้วกันนะคะ ไปกันเลย มาดูกันนะคะ ว่าวัวจะโดดไม่โดดนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อือหือ อย่าลืมนะคะ สนใจนะคะ อยากเล่นอยากตามเจ้หลวยพารวยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันนะว่าวัวจะโดดไม่โดดนะคะ ถ้าวัวไม่โดดเราจะโดดเองกันเลย อาฮาโดดแล้วโดดแล้ว สิบคูณไปเลยจ้า อื้อหือ มา มา อ่า จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ยังไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า ยังไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า เรามาดูรางวัลก้อนโตกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ อ่า ทุนน้อยนะคะ ทุนน้อยเบ็ดน้อยยังไงก็ได้นะคะ ทุนน้อยเบ็ดน้อยยังไงก็ได้นะคะ ทุนน้อยเบ็ดน้อยยังไงก็แตกนะคะ อยากเล่นอยากตามเจ้หลวยพารวย กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ รับรองว่าปังแน่นอน อ่า โดดไม่โดด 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 โดดนะคะ เรามาลุ้นกันเลยนะคะ อือหือ ไม่ได้ ส้มไม่ส้ม ส้มไม่ส้ม ไม่ส้มนะจ๊ะ อ้าวอ้าวอ้าว ก็คูณไปเลยสิคะ รางวัลก้อนโตไปเลยจ้า ตามมาเลยนะคะ ตามมาเลยนะคะ สน สนใจตามเจ๊หลวยพารวยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆยังไหลเรื่อยๆสามร้อยบาทนะคะ เบาๆนะคะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบสองบาทนะคะ เอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยสี่ สี่ มาลุ้นกันเลยนะคะ อือหือ นี่ซองแดงก็มา ส้มก็มา โดดไม่โดด โดดไม่โดด อือหือ อื้อหือ ไม่ได้นะคะ สิบบาท นี่มัฟเข้าให้ กระบอกน้ำ กระบอกน้ำหรืออะไรเอ่ย โดดไม่โดด โดดไม่โดด ไม่ได้นะจ๊ะ อือหือ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากเล่นอยากตามนะคะ อยากเล่นอยากตามเจ๊หลวยพารวยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามาลุ้นกันเลยนะคะ อือหือ คูณสิบไปเลยจ้าแม่จ๋ารางวัลก้อนโตนะจ๊ะ ช่วงเวลานี้กำลังแตกกำลังแจกกันเลยนะคะ อย่ารีรอนะคะ อย่ารีรอนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ช้าอดหมดนะจ๊ะ ช่วงนี้กำลังแจกนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดที่ลิงก์นะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ้าว อ้าว ได้ไหม อือหือ ไม่ได้ ซองแดงหรือเปล่า ซองแดงหรือเปล่า ไม่ได้นะคะ โอ้โห ไม่แดงนะคะ อือหือแดงนะจ๊ะ คูณสิบไปอีกเลยจ้า รางวัลก้อนโตมาอีกละ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากเล่นอยากตามเจ๊หลวยพารวยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ช่วงเวลานี้วัวกำลังโดดเลยนะคะ วัวกำลังโดดเลยนะคะ ถ้าวัวไม่โดดเราโดดเองนะจ๊ะ สามร้อยบาทเบาๆนะจ๊ะ ทุนเจ๊หลวยมาสี่ร้อยนะจ๊ะวันนี้ได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจ๊หลวยพารวยนะคะ ขออนุญาตลาเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊หลวยพารวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบเจอกันในในคลิปใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า